ครับสำหรับแฟนฟุตบอลโดยเฉพาะสาวกบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับเข้ามาพูดคุยกันแบบเรียลไทม์พร้อมกิจกรรมเร้าใจลุ้นรับของรางวัลมากมายครับเพียงค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดเลย
สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัปเดตข่าวสารของสโมสรกันนะครับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องของดราม่านะเกี่ยวกับเคราร์ดปิเก้นะครับหลังจบเกมที่เสมอเซบีย่าศูนย์ประตูต่อศูนย์เนี่ยมันมีบทสัมภาษณ์ตัวหนึ่งจากปิเก้หลุดออกมาแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกนำไปขยายความต่อเป็นวงกว้างนะครับว่าสิ่งที่ปิเก้พูดเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรบ้างแล้วก็โหมีกระแสตามมาทั้งด้านบวกทั้งด้านลบเยอะแยะไปหมดเลยรวมไปถึงดีลต่างๆนะครับที่กำลังเกาะติดสถานการณ์อยู่ในเวลานี้ทั้งอาตูเมโลนะเรื่องราวของเอ่อฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับแล้วก็อัปเดต เอ่อเลาตาโร่ มาร์ติเนสด้วยวันนี้รวบรวมมาให้ทั้งหมดเลยนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็ขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม หรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ต่อ สาม ผลิตจากสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รับประกันความปลอดภัยอย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยครับ มาเริ่มมาที่ข่าวแรกก่อนนะครับ เรื่องราวความเชื่อมโยงระหว่างอาตูเมโลกับยูเวนตุสเนี่ยมันยังไม่จบต้องบอกว่าฝั่งที่ยังไม่จบเนี่ยคือฝั่งของยูเวนตุสบาร์เซโลนากับตัวของอาตูเองเนี่ยไม่ได้มีการเจรจาหรือว่ามีการพูดคุยเรื่องของการย้ายออกจากถิ่นคัมนูแล้วนะครับบาร์ซ่าก็เหมือนกับจะไม่ตอบรับข้อตกลงของของทีมที่ให้ความสนใจในตัวอาตูตอนนี้ หนักๆก็คือเชื่อมโยงกับยูเว่นะล่าสุดมีการรายงานจากสกายอิตาเลียสื่อใหญ่ของประเทศอิตาลีบอกว่ายูเวนตุสมีการยื่นข้อเสนอในครั้งล่าสุดมาให้กับอาตูพิจารณา โดยข้อเสนอดังกล่าวยูเวนตุสพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยอาตูเป็นจำนวนปีละห้าล้านยูโรครับ จำนวนห้าล้านยูโรต่อปี ยูเวนตุสบอกว่าถ้าย้ายมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทุ่มให้ เท่านี้เลยนะเป็นการ ตอบสนองความต้องการของตัวนักเตะนะครับห้าล้านยูโร คิดเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็จะตกสัปดาห์ละประมาณ เก้าหมื่นหก พันสองร้อย ยูโร สกายอิตาเลียบอกว่ายูเว่พร้อมจะทุ่มเพื่อหวังจะใช้จำนวนเงินเนี่ยในการดึงดูดล่อตาล่อใจอาตูให้ย้ายไปอยู่กับพวกเขาในฤดูกาลหน้า ซึ่งจำนวน ห้า ล้านยูโรต่อปี ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วจำนวนเงินค่าเหนื่อยเท่านี้มันไม่ได้มากไปกว่าที่บาร์เซโลนา มอบให้กับอาตูอยู่ทุกวันนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย อาตูรับอยู่กับบาร์เซโลนา เอ่อ สี่ล้าน แปดแสนแปดหมื่นสามพัน ยูโรต่อปี สี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพัน ยูโรต่อปี นั่นหมายความว่าทางฝั่ง ยูเวนตุสเนี่ยให้มากกว่าที่ บาร์เซโลนาให้แค่ไม่เท่าไหร่เองครับนะเดี๋ยวผมเอามาลบกัน ห้า ล้าน ลบ สี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพัน ยูเวนตุสจะให้อาตูเยอะกว่าที่รับอยู่กับบาร์เซโลนา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ยูโรต่อปี ซึ่งสกายอิตาเลียก็ยืนยันว่าอาตูเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวจากยูเวนตุสไปเป็นที่เรียบร้อย โดยยืนยันนะครับหนักแน่นว่าเขาไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนา เพราะฉะนั้น ก็ ไม่รู้ว่าทางฝั่งยูเว่จะยอมจบหรือเปล่า แต่อาตูผมเชื่อว่านักเตะไม่มีความคิดที่จะย้ายไปไหนอยู่แล้ว นะครับ คือมันไม่ยอมจบ สื่ออย่างตุ๊ตโต้สปอร์ตซึ่งเป็นกระบอกเสียงของยูเวนตุสเขาก็รายงานข่าวนี้ทุกวันนะ เล่นทุกวันเล่นทุกวันบอกว่ายูเว่ยังไม่หมดหวังที่จะเอาอาตูไปร่วมทีมนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่สื่อสเปนเขาเลิกรายงานข่าวนี้ไปนานแล้ว เพราะเขาได้รับแหล่งข่าวทั้งตัวคุณแม่ของอาตู ทั้งคุณพ่อของอาตู ทั้งคนใกล้ชิดเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆ เขาบอกว่า อาตูเนี่ย ไม่ได้ เปิดโอกาสที่จะย้ายออกเลยนะครับเขาปิดประตูทุกบานไม่มีความคิดอยากจะประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาไม่อยากไปไหน ดังนั้นก็ หายห่วง อย่างน้อยอาตูก็จะยังคงอยู่กับทีมต่อไป นะครับแล้วโอกาสที่จะเอาไป swap deal ไปสลับขั้วกับมิราเลมปาเนชผมมองว่าจนถึงณเวลานี้เนี่ย โอกาสเกิดขึ้นสำหรับดีลดังกล่าวเนี่ยคงเป็นไปได้ยากมากๆแล้ว นะครับ อ่าอันนี้ก็คือเรื่องราวของอาตู จากนั้นเรามาดูดราม่าของเคราดปิเก้กันหน่อยนะหลังจบเกมที่เอาชนะอ่าขออภัยหลังจบเกมที่เสมอเซบีย่าศูนย์ประตูต่อศูนย์เคราดปิเก้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้อ่านผ่านตากันมาบ้างแล้วปิเก้บอกว่า มันคงเป็นเรื่องยากมากเหลือเกินที่เราเนี่ยจะคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนในซีซั่นนี้เพราะต่อไปนี้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอีกแล้วผมมองว่ามันยากมากที่จะเห็นเรอัลมาดริดทำแต้มหล่น พอปิเก้พูดออกมาแบบนี้ครับแฟนๆเอาไปตีความหลากหลายบ้าง นะก็เอาไปตีความบอกว่าปิเก้ยอมแพ้แล้ว ไม่สู้แล้วสำหรับการลุ้นคว้าแชมป์ลีกลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้เนื่องจากพอเสมอกับเซบีย่าแล้วถ้าเกิดว่ามาดริดเอาชนะเรอัลโซเซียดาดได้ในเกมวันจันทร์นี้มาดริดจะแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของลาลิก้าเนื่องจากสเปนเนี่ยนับ head to head นะครับไม่ได้นับลูกได้เสียหลายคนยังสับสนนะนับ head to head ฤดูกาลนี้เจอกันไปสองนัดเนี่ย head to head ของมาดริดดีกว่าพวกเขาก็จะขยับแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะซึ่งบทสัมภาษณ์ของปิเก้ถ้าดูแบบเผินๆนะครับดูแบบเผินๆก็จะมองว่าเป็นแบบนั้นว่าปิเก้ยอมแพ้แล้วไม่สู้แล้วในซีซั่นนี้นะยอมให้มาดริดคว้าแชมป์แต่ครับ แต่สื่อหลายๆสำนักเนี่ยเขา ออกมาวิเคราะห์แล้วก็ไปสอบถามข้อมูล จากทางฝั่งของเคราร์ดปิเก้ นะแล้วพวกเขาก็รายงานบอกว่าจริงๆสิ่งที่ปิเก้ให้สัมภาษณ์ออกมามันแฝงนัยยะสองรูปแบบครับ แฝงนัยยะสองรูปแบบหนึ่ง ปิเก้พูดเพื่อโยนความกดดันไปให้กับฝั่งของมาดริด ว่าถ้าเกิด คุณทำแต้มเสียเนี่ย นะถ้าคุณเสียแต้มหรือคุณเสมอหรือคุณแพ้บาร์เซโลนามีโอกาสแซงขึ้นคุณขึ้นไปกลับเป็นจ่าฝูง นี่คือนัยยะที่หนึ่ง นัยยะที่สองปิเก้พูดเพื่อ สื่อให้เห็นว่าการตัดสินของกรรมการในฤดูกาลนี้ เอ็นเอียงเข้าข้างฝั่งของเรอัลมาดริดอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับเดี๋ยวหลายคนจะเข้ามาถล่ม ผมไม่ได้พูดเองแต่เป็นการวิเคราะห์จากสื่อถึงนัยยะที่เคราร์ดปิเก้ให้สัมภาษณ์ออกมามีสองข้อมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ผู้เล่นซีเนียร์ระดับปิเก้จะให้สัมภาษณ์ เพราะยอมแพ้ ไม่สู้ต่อเป็นไปไม่ได้หลายคนที่รู้จักปิเก้จะทราบดีว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกแบบไหนเป็นคนอย่างเงี้ยครับเป็นคนกวนตีนแบบเนี้ยให้สัมภาษณ์นะเวลาก็ให้สัมภาษณ์ชอบแบบมีแฝงอะไรบางอย่างนะครับสื่อก็วิเคราะห์กันว่ามันอาจจะออกมาเป็นลักษณะนั้นมากกว่า แล้วทีนี้เนี่ย บังเอิญ เขาก็ไปตอบโต้กับนักข่าวคนหนึ่ง นักข่าวคนนี้เนี่ยชื่อว่าเอดูอากุเล่เป็นผู้สื่อข่าวของสื่อเอลชิริงกิโต นะครับสื่อของสเปนนี่แหละซึ่งเขาเป็นสายตรงของสโมสรเรอัลมาดริดนะเป็นผู้สื่อข่าวที่รายงานข่าวเกี่ยวกับเรอัลมาดริด เขาก็รีทวิตบทสัมภาษณ์ของปิเก้ แล้วก็แคปชั่นบอกว่า เออมึงกลับบ้านไปนอนร้องไห้ไป นะครับแปลเป็นภาษา บ้านๆให้เข้าใจง่าย นะนักข่าวคนนี้เอดูอาเกเล่เนี่ยเขาก็รีทวิตแล้วเขาก็แคปชั่นบอกว่ามึงกลับบ้านไปร้องไห้ไป นะอารมณ์ประมาณว่าคือถ้ามึงพูดแบบนี้มึงยอมแพ้มึงกลับบ้านไปร้องไห้เลยเออกลับไปฟ้องเมียมึงนู่น นะอารมณ์ประมาณนี้ซึ่งปิเก้ มาตอบทวิตนี้ครับของเอดูอากุเล่ครับ นี่ครับ ปิเก้มาบดีทวิตตอบกันเลย นะโดยสิ่งที่ปิเก้ตอบเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย มึงล้ำเส้นกูมากเกินไปแล้วนะ นี่ครับปิเก้ตอบทวิตเตอร์ของผู้สื่อข่าวคนนี้ บอกว่า เอ็งอ่ะเอ็งล้ำเส้นข้ามากเกินไปแล้วนะเบาๆหน่อยนี่คือสิ่งที่ปิเก้ออกมา ตอบโต้นะพอนำทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบกันมันก็เลย สื่อให้เห็นว่าสิ่งที่ปิเก้พูดไม่ได้หมายความว่าเขายอมแพ้ว่าบาร์ซ่าจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์แล้วในซีซั่นนี้แต่เป็นการโยนความกดดันรวมถึงเป็นการเหน็บ นะครับเป็นการเหน็บกระแส นะบอกว่าการตัดสินในฤดูกาลนี้เนี่ยส่วนใหญ่ มาดริดเนี่ย ได้ผลประโยชน์ นะซึ่งตรงจุดนี้ ทางสปอร์ตนะครับเขาก็รายงานบอกว่าบทสัมภาษณ์ของเคราร์ดปิเก้เนี่ย มีโอกาสที่จะถูกทางลาลิก้าสเปนสอบสวนนะแล้วเขาเนี่ยถึงขนาดที่ว่ามีสิทธิ์โดนโทษแบน ใน ต้นฤดูกาลหน้า นะมีโอกาสถูกถูกแบนในช่วงต้นฤดูกาลหน้าไม่ให้ลงเล่น คือถ้าออกมาพูดแบบ ยอมแพ้จริงๆทางลาลิก้าเขาจะเข้ามาสอบสวนทำไมถูกไหม แต่เขาคงมองว่ามันมี อะไรแฝงอยู่ในบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ของปิเก้ นะครับดังนั้นแฟนๆที่เห็นบทสัมภาษณ์นี้ก็อย่าเพิ่งไปด่าแกนะแกไม่ใช่คนที่ใจไม่สู้นะครับปิเก้เนี่ยคือ คือผู้นำอย่างแท้จริงคือคนที่ใจสู้ที่สุดในสนามเลยก็ว่าได้ อันนี้คือสิ่งที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับนักข่าวคนดังกล่าวเนี่ยก็พอปิเก้ไปตอบก็ไม่ได้ไม่ได้กลับมาตอบโต้อะไรเพิ่มเติมนะก็จบจบไปที่ประโยคของปิเก้แล้วก็แฟนๆก็เข้าไปโอ้โหลุมกันยับเลยนะมีทั้งลุมของนักข่าวคนนี้ด้วยที่เฮ้ยเอ็งใช้คำพูดแรงไปหรือเปล่ากลับบ้านไปร้องไห้ไปอะไรเงี้ยหรือบางส่วนก็เข้ามาแบบถล่มปิเก้บอกว่าปิเก้ก็ไม่ควรออกมาตอบโต้อะไรแบบนี้ นะก็ควรแบบรับฟังเสียงวิจารณ์นะครับมันก็มีสองมุมมองนะอ่ะเรื่องต่อมาครับเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่ นะครับฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยอนาคตของเขายังคง ไม่แน่นอนนะว่าจะเป็นยังไงจะสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้กลับมาบาร์เซโลนาไหม หรือจะ ย้ายทีมนะหรือจะเอายังไงนะครับวันนี้มีการรายงานนะแต่บอกก่อนนะครับว่าสื่อต้นฉบับเนี่ยคือ เดอะมิเรอร์ ครับสื่ออังกฤษความน่าเชื่อถือยังน้อยอยู่นะเขาบอกว่า ฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยอาจจะย้ายไปเล่นกับเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัว นะจะย้ายไปเล่นกับเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลหน้าแล้วทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยจะช่วยบาร์เซโลนาจ่ายค่าเหนื่อย สามส่วนสี่ นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะช่วยบาร์เซโลนาจ่ายค่าเหนื่อยให้คูตินโญ่ซึ่ง ตก สัปดาห์หนึ่งประมาณ เกือบเกือบ สองแสน นะก็จะช่วยออกสามในสี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราลองมาวิเคราะห์ จากเนื้อหาที่ได้รับเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเยอะแยะเขาบอกแค่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยอาจจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวฟิลิเป้คูตินโญ่จากบาร์เซโลนานะครับแต่ผมจะบอกว่าข่าวนี้มันไม่ make sense ครับหนึ่งคูตินโญ่จะย้ายไปทีมไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ ทีมคู่แข่งกับลิเวอร์พูลแบบโดยตรง ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกมาแล้วว่าโอกาสที่คูตี้จะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยากเนื่องจากแมนยูกับลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่ง นะที่มีความคับแค้นใจร่วมกันมานาน แล้วเราว่าแมนยูเนี่ยเป็นคู่แข่งโดยตรงแล้ว เอเวอร์ตันเนี่ยหนักกว่าอีกนะครับเอเวอร์ตันคือสโมสรที่อยู่ในเมืองเดียวกับลิเวอร์พูลนะเจอกันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ นะครับเป็นคู่ปรับร่วมเมืองเพราะฉะนั้นผมกำลังมองว่าโอกาสที่คูตินโญ่จะไปเอเวอร์ตันเนี่ย แทบจะเป็นศูนย์เลยครับหนึ่งถ้าเขาไปเอเวอร์ตันจริงๆนะครับอันนี้ผมขออนุญาตมองในแง่ร้ายที่สุดเอาไว้ก่อน เขาจะไม่สามารถใช้ชีวิตในเอเวอร์ตันได้คุณจะโดน ประชาชนในเมือง ที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบโอ้โหตามสาบแช่งตามขับไล่ตาม จองล้างจองผลาญตามป่วนแน่นอนพวกแฟนบอลแบบอูอัลต้า นะครับอันนี้คือข้อแรกความปลอดภัยของตัวคูตินโญ่เองรวมถึงคนในครอบครัวจุดนี้เรามองข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเคยมี case study กรณีศึกษาเยอะแยะมากมายว่านักเตะแบบย้ายข้ามไปอยู่กับทีมคู่อริแล้วแบบโดนแฟนบอลบุกไป นะพังบ้านเอากระจกไปเขวี้ยงใส่รถนู่นนี่นั่นมันเคยมีให้เห็นมาแล้ว อันนี้คือข้อแรกโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้ยาก ข้อที่สองเรื่องของค่าเหนื่อยการที่เอเวอร์ตันจะมาจ่ายค่าเหนื่อยช่วยบาร์เซโลนาจำนวน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามันไม่ค่อย make sense คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย สู้บาร์ซ่าเก็บคูตี้เอาไว้ใช้งานเองไม่ดีกว่าหรอ นะ จ่ายค่าเหนื่อยเพิ่มอีกหน่อย แต่ได้นักเตะอย่างคูตินโญ่เอาไว้ช่วยทีมนี่คือสิ่งที่มันไม่ make sense สองข้อนะครับดังนั้นผมก็เลยยังคิดว่าแหล่งข่าวจาก Daily Mail เนี่ยน่าจะ ไม่เป็นความจริง นะครับ อันนี้คือการนำสิ่งต่างๆมาวิเคราะห์นะ ส่วนหนทางของคูตี้จะเป็นยังไงก็ ยอมรับว่ายังไม่สามารถตอบได้จริงๆครับ ยังไม่รู้ว่าจะมีสโมสรไหนยื่นซื้อหรือเปล่า อย่างนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้เขาก็ต้องรอการเทคโอเวอร์อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเทคโอเวอร์สำเร็จน่ะเขาอาจจะเอาจริงๆก็ได้ แต่ถ้าเทคโอเวอร์ไม่สำเร็จ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คูตินโญ่จะไปทางไหนต่อ สุดท้ายถ้าไม่มีทีมไหนซื้อเนี่ยก็ต้องอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป หรืออาจจะให้ทีมอื่นยืมพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์หน้าก็ว่ากันไป นะครับ ข่าวต่อมาครับเกมนัดถัดไปบาร์เซโลนาจะเจอกับแอตเลติกบิลเบาใช่ไหมครับ แต่ว่ารายงานล่าสุดจากทางสปอร์ตยืนยันว่าเซจิโรเบโตครับแบ็คขวาของเราเนี่ยจะยังไม่สามารถลงสนามได้ เนื่องจากมีอาการฟกช้ำ บริเวณซี่โครง นะจริงๆกลับมาซ้อมตามปกติกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับกลับมาใน session เรียกคืนความฟิต แต่ว่ากิเก้เซเตียนเนี่ยจะยังไม่เร่งรีบให้นักเตะลงสนามเร็วจนเกินไป เนื่องจากกลัวจะได้รับอาการบาดเจ็บอีก นะครับก็หมายความว่าเกมกับบิลบาวเนี่ยเราจะได้เห็นเนลสันเซเมโด ลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาต่อไป ส่วนแฟรงกี้เดยองเนี่ยตามสื่อบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับแอตเลติกบิลบาวเนี่ยน่าจะกลับมามีชื่ออย่างน้อยก็เป็นตัวสำรอง นะการขาดหายไปของเซจี้เนี่ยยังไม่เท่าไหร่ผมยังมองว่า เซเมโดยังพอถูๆไถๆไปได้แต่เดยองเนี่ยโหส่งผลเลยนะเพราะว่าเราฝากความหวังไว้ที่ความความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นแรงกระหายแล้วก็สภาพร่างกายของตัวเดยองไว้ค่อนข้างสูง นะครับปิดท้ายเรื่องราวของเลาตาโร่ มาร์ติเนสวันนี้ไม่ได้มีมาอัปเดตเรื่องดีลนะครับก็จะบอกว่ายังคุยกันอยู่นี่แหละยังไม่ได้มีอัปเดตเพิ่มเติมนะยังเจรจากันอย่างต่อเนื่องระหว่างบาร์ซ่ากับอินเตอร์มิลานนะครับแต่ว่าตอนนี้สื่อต่างๆที่อิตาลีเขาเริ่มวิเคราะห์กันแล้วว่า เรื่องข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเนี่ยมันทำให้สมาธิของเลาตาโร่ มาร์ติเนสไม่อยู่กับร่องกับรอยหกเกมหลังสุดที่เจ้าตัวลงสนามเนี่ยยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว นะครับสื่อใช้คำว่าเนี่ยครับในหัวของเลาตาโร่ มาร์ติเนสมี มีแต่เรื่องข่าวของการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา นะไม่ได้มีเรื่องอื่นเลยมันไป รบกวนสมาธิของเขาในการลงสนาม เกมกับนาโปลีในศึกโคปาอิตาเลียเลาตาโร่โดนสื่อวิจารณ์ยับเลยนะครับบอกว่าโหเล่นแบบเหมือนคนใจลอยลงไปเล่นเหมือนซอมบี้อ่ะไม่มีสมาธิเลยนู่นนี่นั่นนะการยิงง่ายๆก็พลาดนะครับจ่ายบอลสั้นๆก็เสีย นะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ฟอร์มเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอันนี้คือสิ่งที่อิตาลี สื่ออิตาลีพูดถึงกันอยู่ในณเวลานี้ฤดูกาลนี้เลาตาโร่ลงสนามสามสิบสองนัดนะครับรวมทุกรายการ ยิงไปสิบหกประตูแอสซิสต์สองนะ Change Create สร้างสรรค์โอกาสยี่สิบเก้า ผลงานโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจแต่ไม่รู้ว่า ฟอร์มที่มัน drop ลงไปในช่วงหลังๆเนี่ย เกิดจากเรื่องของสมาธิจริงๆขนาดไหน นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามดูเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมผมเก็บมาฝากกันอยู่แล้วไม่มีทางพลาดนะครับนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากกันในวันนี้เรื่องราวของบาร์เซโลนาข่าวอาจจะน้อยหน่อยเป็นแบบนี้ครับเวลา หลังจบเกมการแข่งขันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอัปเดตแต่เชื่อว่าเดี๋ยวช่วงสักกลางวันเนี้ยข่าวก็น่าจะทยอยออกมานะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามอัปเดตให้มากที่สุดนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับส่วนกลุ่ม ไลน์ นะก็อย่างที่แจ้งไปครับว่าตอนนี้มีกลุ่ม Exclusive เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งกลุ่ม Exclusive นี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากกลุ่ม โดยปกติโดยพื้นฐานทั่วไปที่ ที่มีอยู่ประมาณเกือบหกร้อยคนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะคัดเฉพาะสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมกับผมจริงๆนะครับผมจะ ไลฟ์ลงในกลุ่มนี้เป็นการไลฟ์ถามตอบคุณมีคำถามอะไรเนี่ย ผมจะสามารถตอบให้ในไลน์ได้ทันทีเลยแบบเรียลไทม์นะครับกิจกรรมของรางวัลเสื้อการแข่งขันเนี่ย นะทางสปอนเซอร์บอกมาแล้วว่าเดี๋ยวมีเสื้อมาแจกในทุกๆเดือนแน่นอน นะครับแล้วก็รวมถึงทัศนะ การฟันธงสกอร์ของฟุตบอลลาลีกาสเปนในคู่ใหญ่ๆนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยเปิดรับสองร้อยคนในกลุ่มนี้ตอนนี้ก็มีเข้ามาประมาณสิบคนได้แล้วนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ